ทิปซีทุ่มหมดใจใส่ หมดหน้าตัก All in ในซิงเกิลใหม่ล่าสุดพร้อมเสี่ยงเดินเกมรักสุดอันตราย เอายังไงก็เอาเตือนก็จะไม่ฟังแล้ว เริ่มมาด้วยประโยคปลุกใจสายลุย ที่พร้อมเสี่ยงกับรักครั้งนี้แบบไม่สนใจอะไรอีกแล้ว กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด หมดหน้าตัก All in ของทิปซี ทิปซี่ ศิลปินสาวเทพปนเซ็กซี่แห่งบ้านจีนี่เรคคอร์ดที่รอบนี้ขอปล่อยเพลงมันๆให้สะใจแบบใส่สุด โยกสุดเท่สุดทุ่มหมดตัวให้แฟนๆได้ฟังกัน ที่มาของเพลง หมดหน้าตัก เริ่มต้นจากทิปซี่อยากได้เพลงมันๆสักเพลงเลยแชร์ไอเดียกันกับพี่อูตราโย ยศทรบุญยธนาภิวพี่อูจึงขึ้นดนตรีกับเมโลดี้มาให้ตามสไตล์ และให้การบ้านทิปซี่กลับมาแต่งเนื้อร้อง ทิปซี่เล่าว่า ตอนแรกได้ยินดนตรีก็ยิ้มเลยคิดในใจสบาย แต่งเนื้อ สนุกแน่ๆสรุปผ่านไปนานก็ยังเขียนเนื้อไม่ได้ จนต้องมานั่งช่วยกันเขียนทั้งวันก็ยังเขียนไม่ได้จนทิปพูดมาคำนึกว่าเอายังไงก็เอา คือไม่ไหวละเอาเหอะ แล้วพี่อูติดใจเลยได้มาเป็นท่อนแรกของเพลงบวกกับว่าทิปอยากเขียนเพลงรักเราเลยเอาเพลงนี้แหละเป็นเพลงรักละกัน จะรักทั้งทีมันก็ต้องรักแบบเป็นไงเป็นการ และรอบนี้พี่อูขอมาช่วยแบบหมดหน้าตัก ลุยเต็มที่ร่วม feat กับน้องจัดเต็มตีกลองในเพลงนี้ให้ด้วยเลยยิ่งทำให้พลังของเพลงเดือดเข้าไปใหญ่ แฟนคลับทั้งของทิปซี่เอและพี่อูไม่มีผิดหวังแน่นอนอีกทั้งในมิวสิกวิดีโอทั้งคู่ก็ทุ่มสุดตัวแสดงเองทุกซีน แถมได้เห็นทิปซี่ในลุคเซ็กซี่พร้อมโซโล่กีตาร์สุดเท่ คุณผู้ชมเตรียมตัวโดนตกกันได้เลย ทุกความรักทุกความสัมพันธ์มันไม่มีอะไรแน่นอน เราอาจต้องเจ็บต้องเสียใจเอาความรู้สึกเข้าแลกโดยที่ไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นยังไงอย่างท่อนฮุกที่บอกก็เกมนี้นั้นอันตรายแต่ว่าฉันก็ชอบเสี่ยงตายอารมณ์แบบเจ็บไม่จำแต่รอบนี้ฉันมั่นใจนะฉัน all in พนันไปแบบหมดหน้าตักใครกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่ เพลงนี้เหมาะกับคุณ Produced by ยศทรบุญยธนา Music Lyric by ยศทรบุญยธนาภิวัฒน์ทิปซี Vocal by ทิป All Instrument by ยศทรบุญยธนาภิวัฒน์ Arrange by ยศทรบุญยธนา Mix Mastering by ธนยศพวงสม Recording at ทรยศสตูดิ Engineer Edited by ภาคินวัฒนรุก